เอาละครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นกันแล้วนะครับพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของการวิเคราะห์ในช่วงนี้นะครับว่าความเป็นไปได้ของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญก้าวเข้าสู่เดือนใหม่แล้วแนวโน้มและทิศทางของตลาดหุ้นไทยจะยังเขียวและสดใสแบบนี้หรือไม่ในบรรดาเนี่ยที่มีการลงทุนในเรื่องของวอลุ่มที่เรายังเห็นว่าเบาบางอยู่นะครับสำหรับตอนนี้เองเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาวิเคราะห์พร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกิตพล ไพรภัยกิจสารครับสวัสดีครับคุณกิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับภาพรวมในสัปดาห์นี้เองที่ยังคงต้องจับตาดูปัญหาการเมืองยังคงเข้ามารบเร้าในเรื่องของตลาดหุ้นไทยอยู่บ้างไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการเมืองมีอิทธิพลต่อหุ้นไทยน้อยมากครับถ้า
ครับ
เราสังเกตให้ดี เพราะว่าคำถามก็คือจะมีอิทธิพลกับเราหรือเปล่าก็ต้องถามว่าวันนั้น ดัชนีหุ้นเราอยู่ที่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่น
ครับ
ถามว่ามีอิทธิพลต่อหุ้นไทย เราจะเห็นว่าการเมืองก็มีอิทธิพลกับเรามาตั้งแต่ 1,200 จนกระทั่งเกือบ 1,400 ตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นตรงแถว 1,200 ตลาดหุ้นเราถูกมากๆนะครับ ลงไปเทรดในระดับที่เป็นจุดต่ำของ valuation เพราะฉะนั้นการเมืองก็มีอิทธิพลกับเราน้อยมาก แต่วันนี้พอขึ้นมาใกล้ๆ 1,400 หรือว่าอาจจะมีโอกาสโชคดีไป 1,400 ต้นๆ เพราะว่ามีโฟลว์จากการต่างชาติที่เริ่มกลับมาซื้อสุทธิตรงนี้เนี่ย มันทำให้เราอาจจะมีอัพไซด์ช่วงสั้นที่ดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับ แต่ว่าถ้ามองแล้วผมคิดว่าประเด็นเทยการเมืองในประเทศเนี่ยวันนี้ไม่ได้เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลที่มีนัยสำคัญตราบใดที่การเมืองไม่ได้มีความรุนแรงที่มากกว่าที่เคยเป็นมานะครับ
ครับ
จะเห็นว่าวันนี้บนรูปแบบของการที่ทุกคนต่างอ่อนกำลังลงไป
ครับ
มันทำให้น่าจะจบกันด้วยการเจรจามากกว่า หรือแม้กระทั่งการเมืองที่ประชุมกันหลายๆพรรคนี่ก็จะเห็นว่าโทนของทุกคนคือเลือกตั้งเพียงแต่ว่า แล้วแต่ลีลาของแต่ละคนแล้วว่าเอ๊ะลงเลยหรือว่าจะต้องรอให้มีอะไรบางอย่างก่อนถึงจะลงเนี่ยแต่จะเห็นว่าโทนก็คือทุกคนจะไม่เสียงแข็งเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไม่ได้ต้องปฏิรูปกันก่อน
ครับ
แต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มพยายามหาจุดลงที่ค่อนข้างลงตัวที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะผมคิดว่าโดยโทนของการเมืองเนี่ยเป็นความกังวล
ครับ
แต่ว่าโดยภาพใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น หรือว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเจรจากันได้มากขึ้นครับ
ครับแต่สังเกตเห็นวอลุ่มที่ตอนนี้การลงทุนยังค่อนข้างเบาบางดูเหมือนนักลงทุนยังคงจับตาในเรื่องของตลาดหุ้นไทยแต่สวนกระแสอีกด้านหนึ่งเราเห็นตลาดหุ้นไทยที่มีการปรับบวกขึ้นอันนี้ทางมุมมองของกสิกรไทยเองคุณกิตพลมองว่ายังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเรามองก็คือเรามองว่าตลาดในช่วงเดือนมีนาเมษาเป็นช่วงตลาดที่ค่อนข้างจะแกว่งตัวนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นจังหวะที่เราต้องระมัดระวังในการที่ตลาดอาจจะมี
ครับ
upside ที่เป็นบวกแต่ต้องระวังไม่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนซี้ซั้วเพราะจะเป็นจุดที่เราจะเริ่มมีความเสี่ยงหรือความผันผวนได้ถ้าเราดูในหลายปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าตลาดเดือนเมษาออกมาค่อนข้างจะดีครับผลตอบแทนเป็นผลตอบแทนที่บวกแต่ว่าพอไปถึงช่วงเดือนพฤษภาคมหรือว่าตั้งแต่ปลายเมษาเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มเป็นช่วงที่เงินจากเงินปันผลเนี่ยไหลออกนะครับทำให้บาทอ่อนแล้วก็ขณะเดียวกันจะมีช่วงที่ตัวเลขเศรษฐกิจหรือจังหวะที่
ครับ
ตัวเลขต่างๆที่มันอ่อนแอเนี่ยออกมาในช่วงประมาณแถวเดือน5เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตลาดปรับฐานในเดือน5ค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ไม่อยากจะให้ทุกคนบู๊จนเกินไปช่วงสั้นๆเราดีมากกว่าที่คนคิดเพราะต่างชาติกลับมาแต่ว่าให้ระมัดระวังว่าในระดับที่ปรับขึ้นต่อไปแถวอาจจะถ้าโชคดีเราอาจจะเห็น
ครับ
1,400 1,420 เนี่ยตรงนั้นก็ยังเป็นจุด take profit ที่ควรจะมองในเรื่องของการ take แล้วก็รอจังหวะอีกครั้งหนึ่งซึ่งน่าจะมีจังหวะซื้อที่ดีช่วงเดือน5ครับ
ครับฉะนั้นปัจจัยต่างประเทศยังคงมีอะไรที่เป็นแรงหนุนส่งให้ตลาดหุ้นไทยสามารถไปต่อได้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้เองเหมือนจะเห็นนักลงทุนต่างชาติเริ่มเห็นสัญญาณการซื้อสุทธิเข้ามาในบ้านเราบ้างครับ
คือถ้ามามองดูแล้วเนี่ยการที่เฟดพูดถึงเรื่องของการที่จะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ทำให้จริงๆแล้วทุกคนก็เริ่มกลับมามองดูความเหมาะสมของการลงทุนในแต่ละภูมิภาคคือแน่นอนว่าเขาขายฝั่ง
ครับ
emerging market ฝั่งเอเชียไปเยอะเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน5ปีที่แล้วนะครับแต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เรามาดูในเชิงของ valuation กันจะเห็นว่าไม่ว่าในเชิงของ PE ของตลาดหุ้นในฝั่งตลาดเกิดใหม่หารด้วย PE ของตลาดพัฒนาแล้วหรือว่า price to book นะครับมูลค่าทางบัญชีราคาต่อมูลค่าทางบัญชีของตลาดเกิดใหม่หารด้วย
ครับ
ตัวของตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เป็นค่อนข้างจะต่ำมากๆเลยนะครับต่ำเทียบได้เรียกว่าเท่ากับประมาณสมัยปี
ครับ
2008 2009 ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ทั้งที่เราดีขึ้นมาเยอะมากเพราะฉะนั้น ช่วงสั้นๆถ้าเรามองแล้วก็แปลว่าตลาด develop market ที่ outperform emerging market มานานเนี่ยน่าจะเริ่มตึงๆแล้วนะครับ emerging market มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาได้ก็จริงๆสิ่งนี้เราคุยนักลงทุนตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนมกราคมแต่ว่าภาพมันอาจจะเริ่มค่อยๆมาชัดในช่วงนี้ครับ
ครับ ถ้าเริ่มค่อยๆชัดและเริ่มเห็นสัญญาณที่มีการปรับดีขึ้นแนวโน้มในช่วงสัปดาห์นี้จะเกิดขึ้นรวมไปถึงพรุ่งนี้ด้วยคุณกิตพลมองยังไงบ้างครับสำหรับกรอบดัชนี
ผมคิดว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติจะเป็นตัวที่ drive ตลาดหุ้นทำให้มีโอกาสที่จะปรับได้ดีกว่าที่หลายๆสำนักมองนะครับบางคนอาจจะมองภาพของตัว
ครับ ครับ
target ของตลาดหุ้นปีนี้ไว้เราจะเห็นว่ามีตั้งแต่ 1,300 ไปปลายๆเป็นต้นไปแต่ว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยตึงๆมากๆก็จะเห็นว่าอยู่แถวประมาณ 1,400 กลางๆนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตลาดหุ้นในช่วงสั้นยังคงมี
ครับ
upside ครับเพราะว่าหลายที่คงจะยังไม่ขอขายกันแล้วก็ ถามว่าแรงส่งจากการที่เราเริ่มเห็นการ allocation เงินกลับมาในภูมิภาคด้วยเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดหุ้นเรามี upside แต่ว่าต้องระวังว่าในเชิงของ fundamental แล้วเนี่ยการขึ้นไปแถว 1,400 ต้นๆนะครับจะเป็นจุดที่
ครับ
valuation กลับมาตึงตัวอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ใครที่เก็งกำไรไว้ก็หาจังหวะในการที่จะ lock profit ด้วยครับก็น่าจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ครับ
ครับถ้าเกิดขึ้นในเดือนนี้แนวต้านด้านบนที่ยังสามารถที่จะเข้า
ประมาณ 1,400 1,420 จะเป็นโซนที่เรามองในเรื่องของการ
ครับ
take profit ครับ
ครับ
ตอนนี้จะมองแค่มองภาพใหญ่จะเห็นว่าตลาดยกกรอบมาถึงแม้จะมีการปรับฐานซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเดือน
ครับ
5 เนี่ยเราก็ประเมินว่าในเชิงของพื้นฐานการปรับฐานลงมาแถวประมาณสัก 12 เท่า PE ที่ 1,300 ต้นๆนี้ก็ยังเป็นระดับที่น่าสนใจว่าถ้ามองภาพใหญ่ไม่ได้มองเป็นรายวันตลาดหุ้นจะอยู่แถวประมาณเรียกว่า
ครับ
1,300 ต้นๆถึง 1,400 ต้นๆไปสักระยะหนึ่งครับ
ครับถ้าเป็นสักระยะแบบนี้เองใครที่จะเข้าในช่วงนี้แล้วถ้ามองส่วนด้านต่ำสุดอย่างแนวต้านนี้มองประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ต้องเลือกอะไรที่มันพลาดได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้หลายคนอยากจะไปซื้อหุ้นอิเล็กทรอนิกส์เพราะรู้สึกว่าโอ้มันขึ้นดีเหลือเกินแต่ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะความเสี่ยงมันก็จะมากกว่าก่อนหน้านี้ซึ่งมันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับเราเคยคุยกันในรายการเมื่อสัก2
ครับ ครับ
อาทิตย์ที่แล้วว่าเอ๊ะฮาน่ามันน่าสนใจนะครับก็วันนี้ก็กลายเป็นว่าก็เบรกคือมันเป็นความที่ตัวของหุ้นเองเนี่ยอาจจะ
ครับ
laggard กว่ากลุ่มเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้สไตล์การลงทุนก็ยังต้องหาหุ้น laggard อยู่ครับซึ่งเรามองว่าตัวที่น่าสนใจก็1พื้นฐานต้องโอเค2ก็คือ
ครับ
laggard ถ้าเรามาดูในกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยเราคิดว่ามี2ตัวที่ดูดีนะครับก็จะมีตัวของทางด้าน
ครับ
CPF ในกลุ่มอาหารแล้วก็ตัวของทางด้าน AP ที่อยู่ในกลุ่ม property 2กลุ่ม2อันนี้ story เหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่ถ้ามาดูแล้วเนี่ยในภาพของกลุ่มอาหารจะเป็นกลุ่มนึงที่ปีนี้
ครับ
turn around ได้ค่อนข้างที่จะดีแล้ว PE ก็ไม่แพงถ้าเรามองในเชิงของการคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเราคิดว่า
ครับ
CPF วันนี้ก็จะราคาเหมือนฮาน่าช่วงก่อนหน้าฮะที่ดูน่าเบื่อไม่ค่อยไปเอ๊ะทำไมมันอยู่28 27 26อยู่นานมากเลยเนี่ยก็เราคิดว่าหนังมันฟอร์มเดียวกันเพราะฉะนั้นแย่ที่สุดซื้อก็คือไม่ไปแต่มันลงไม่แรงแต่ถ้าโชคดีไปเนี่ยน่าจะไปได้ค่อนข้างดีนะครับก็ประเมินว่า
ครับ ครับ
CPF น่าสนใจจะมีแนวต้านอยู่ที่32บาทโทษนะ
ครับ
30 บาทแล้วก็แนวรับที่27 บาทนะครับราคาทางพื้นฐาน
ครับ
CPF อยู่ที่36บาทครับ
คุณกิตพลอันนี้ก็จะมองครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ย จะเป็นตัว AP นะฮะตัว AP ที่เราคิดว่าน่าสนใจเนี่ยเป็นเพราะว่า1 PE ไม่แพงตรงนี้ราคาประมาณไม่ถึง7เท่าอันที่2ก็ปันผลที่ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยจ่ายเดือนหน้าจะประมาณที่
ครับ
4.6% เกือบ 5% ก็เราคิดว่าน่าสนใจฮะทีนี้ที่ทำไมหุ้นในกลุ่มแบงก์กลุ่ม property ช่วงสั้นๆเนี่ยกลับขึ้นมาได้ก็เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีตัวเลขการส่งออกออกมาดีตัวเลขการส่งออกที่ออกมาดีปกติแล้วส่งออกเนี่ยจะเป็น
ครับ
leading indicator ของการบริโภคภายในประเทศเพราะฉะนั้นพอส่งออกออกมาเดือนกุมภาพันธ์ออกมาดีปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มแทงกันข้างว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่
ครับ
GDP ไตรมาส 1ของเราจะ bottom สุดแล้วหลังจากนี้จะเป็นตัวเลขที่เริ่มดูดีขึ้นก็เลยทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นในกลุ่มบริโภคในประเทศจะเห็นว่าตั้งปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มพวกธนาคาร
ครับ
ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับเราก็คิดว่าอสังหาเป็นอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยจะมีของแล้วก็ที่มีก็หมดใจกันไปเยอะแล้วเนี่ยเราคิดว่านี่เป็นหุ้นที่อยู่ในเงื่อนไขที่จะถูกตลาดผลักดันได้ค่อนข้างดีแล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงไปคือเก็งพลาดพลั้งไปก็เรียกว่าเสียเวลาแต่ว่าไม่น่าที่จะบาดเจ็บอะไรมากมายครับก็เราเน้นเลือกทั้งสองตัวจะเห็นว่าเน้นตัวที่ค่อนข้างจะ
ครับ
laggard กลุ่มอยู่สักนิดหนึ่งครับ
ครับฉะนั้นถ้ามอง2ตัวนี้ยังคงค่อนข้าง laggard นะครับในกลุ่ม property เองหลายคนถ้ายังติดอยู่ในกลุ่มนี้ช่วงนี้ยังสามารถเข้าไปลงทุนได้ไหมฮะ
เราคิดว่าน่าสนใจครับเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจเลยนะครับว่า property ที่แต่ละคนติดกันอยู่ในราคา
ครับ
ยอดดอยเนี่ยวันนี้มันกลับไปก็ถ้าจะเรียกว่าอาจจะได้สักเชิงดอยหรือตีนดอยอย่าเพิ่งไปหวังว่าเอ๊ะ
ครับ
ครั้งเดียวนี่จะขึ้นไปถึงยอดดอยสุเทพได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้ามอง
ครับ
upside นี่อาจจะมี upside จากปัจจุบันประมาณสัก 20% เราเชื่อว่าได้เห็นแต่ว่าอย่าเพิ่งไปมองว่าคนที่ติดไว้ลบ 50% แล้วจะกลับไปได้เราคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับ โอเคครับขอบพระคุณมากนะครับคุณกิตพลครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนี่ก็เป็นมุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจนะครับสำหรับมุมมองการลงทุนในช่วงนี้ที่ยังคงมองแนวต้านใหญ่นะครับอยู่ที่ 1,420 1,400 นะครับทั้ง2จุดนี้ยังคงเป็นแนวต้านใหญ่ที่ยังคงต้องจับตาส่วนหุ้นเด่นวันนี้ที่ยังคงมองนะครับยังคงเป็นกลุ่มของอาหารทาง CPF รวมไปถึง AP ในกลุ่ม Property ด้วยครับพาคุณผู้ชมไปดูต่อข่าวรอบวันของบริษัทจดทะเบียนต่างๆในตลาดหุ้นนะครับซึ่งล่าสุดเองทาง APCO นะครับหรือ Asian Phytoceutical นะครับล่าสุดเองก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับที่จะมีแผนเพิ่มทุนอีก100ล้านบาทนะครับซึ่งทางคณะกรรมการผู้ถือหุ้นนะครับเตรียมเพิ่มทุนอีก100ล้านหุ้นมูลค่าที่ตาไว้หุ้นละ1บาทแล้วก็จากทุนจดทะเบียนเดิมเนี่ยจากที่ประมาณ200ล้านบาทนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น300ล้านบาทแล้วก็จะมีการแบ่งจัดสรรเป็นทั้ง3ส่วนทั้งส่วนอีก40ล้านหุ้นที่จะรองรับการจ่ายหุ้นปันผลในสัดส่วน5:1นะครับและก็จำนวนอีก32ล้านหุ้นที่จะเสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทตามสัดส่วน 6.25 ต่อ 1 ครับและอีก28ล้านหุ้นจะมีการเสนอขายต่อบุคคลในวงการจำกัดด้วยครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับนอกเหนือไปจากการเพิ่มทุนไปแล้วบริษัท InTouch ที่มีการเปลี่ยนชื่อจากก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่าชินคอปนะครับล่าสุดเองจะมีการใช้ชื่อชินคอปขออภัยครับมีการใช้ชื่อ InTouch Holding แล้วนะครับซึ่งก็มีการแจ้งตามมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้ได้มีการอนุมัตินะครับเปลี่ยนชื่อบริษัทและก็ตราสำคัญของบริษัทนะครับโดยจะมีการให้บริษัทดำเนินการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาและจะใช้ชื่อบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชนครับ ส่วนใครที่ยังคงถือหุ้น RS แล้วยังคงรอในเรื่องของผลการตัดสินวันนี้นะครับล่าสุดเองหลังจากที่มีการตัดสินสำหรับศาลนะครับในเรื่องของการเพิกถอนการบังคับกฎเกณฑ์ของ must have นะครับล่าสุดเองทำให้ตลาดหุ้นอย่างหุ้นของ RS มีการปรับบวกขึ้นมานะครับหลังจากที่รับข่าวนี้ในช่วงบ่ายปรับบวกขึ้นมาแล้วกว่า 4% ล่าสุดเองถ้าอยู่ที่ประมาณเวลา 16 นาฬิกาจะเห็นว่าตลาดหุ้นของในบ้านเราที่มีตัว RS อยู่นะครับมีการเพิ่มขึ้นประมาณ 35 สตางค์อยู่ที่ประมาณ8บาท75 ตังค์หรือเพิ่มขึ้นประมาณกว่า 4% ครับ เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นช่วงเย็น คุณผู้ชมยังสามารถติดตาม Stop Loss ได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้า 10 นาฬิกา ช่วงบ่ายเวลา 14 นาฬิกา และช่วงเย็นเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถ่ายทอดสดนะครับจากสตูดิโอที่สยาม Discovery นะครับคุณผู้ชมยังสามารถแวะเข้ามาดูได้ที่นี่นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของทาง Stop Loss ครับเอาละครับหมดเวลาสำหรับ Stop Loss แล้ววันนี้ผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ